สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาค่ะมากินข้าวกับวันค่ะวันนี้ นะคะ พบกับวันใหม่เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนวันนี้ก็กับข้าวมีอย่างไรมากค่ะทุกคนอันนี้เป็น น้ำพริกโบราณนะคะ นี่ค่ะ ว้ายเฮียเฮียน้ำมันเฮีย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  ค่ะก็เป็นหยังดอกมันก็กินได้คือกันมันเฮียใส่จานเนาะค่ะ น้ำพริกเผาแล้วก็มีกากหมูแก้เผ็ดนะแล้วก็มีไข่ต้มนะคะ มีไข่ต้มอยู่2ใบนะคะทุกคนอาจจะ ไข่ต้มอาจจะไม่สวยหน่อยนะคะเพราะว่าวันใหม่ปอกเขาขณะที่เขายังร้อนๆอยู่นะคะถามว่าปอกเขาร้อนๆก็สภาพออกมาเป็นแบบนี้ค่ะผักเขาก็มีบักแตงมีบักอัน มะเขือพวงมะเขือเปราะแล้วก็ผักคะน้ากวางตุ้งแล้วก็ต้นหอมค่ะ มาค่ะกินข้าวกัน หิวข้าว มาค่ะกินข้าวกันค่ะ เดี๋ยวขอกินข้าวก่อนก่อนกินข้าวกินน้ำก่อน หิวข้าว มาค่ะ เบาๆหลายอันเป็นข้าวสวย คลุกกระทะที่มันอันที่เขาพัดอัน ที่เราผัดน้ำพริกนะคะ แล้วเราไอ้ตักข้าวไปคลุกอะค่ะ น่ากินนะตอนแรกว่าจะใช้มือเปิดแล้วค่ะแต่ดูสีน้ำพริกแล้วคือ ไม่รอด ร้อนมือ อือหือ เผ็ดค่ะทุกคน ทำเองนะเนี่ย เผ็ดแต่ก็อร่อยนะ รสชาติออกเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด ครบรสเลย อัน ถ้วยใหญ่อยู่นี่ แบ่งออกมาค่ะแบ่งออก วันใหม่จะบ่กินอันในถ้วยเดียวเหลือก็คืออยู่ในถ้วยเดียวมันใช่เด้อวันใหม่ก็จะแบ่งออกมา บางหาอัน มีพี่ๆน้องๆแถวนี้เขาอันมาขอกินนำจั่งซี้นะ รสชาติถูกใจมาก อันนี้เป็นต้นหอมลวก ว่าจะใช้มือเปิบข้าวแหละเห็นสีขาวแล้วก็ เห็นสีน้ำพริกแล้ว รู้สึกหอนมือขับอยู่ น้ำพริกแซ่บ มะเขือพวง ห่างหายจากการทำคลิปหนักนะคะทุกคน มันจะไปทำอย่างอื่น เลยไม่ได้ถ่ายคลิปลง หอมหอมพี่น้อง ถ้ามีน้ำพริกกับผักแบบนี้กินได้กินข้าวได้เยอะนะ ค่ะมีแกงมีหยังสิบ่ค่อยกินหรอกค่ะ อีหลี คิดฮอดการลงคลิป เลยมาถ่ายลงคลิปเนี่ยคิดฮอด ต้นคะน้า ข้าจะไปทำอย่างอื่นหลายโพดคลิปเลยบ่ได้อันคลิปเลยบ่ได้ลง ต้นหอมต้นหอมต้มนี่ต้มแบบหวานจ่วยๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาน้ำพริกที่อยู่ในถ้วยใหญ่ใส่กระปุกเก็บตู้เย็นไป เพิ่งอาบน้ำมาเมื่อกี้นะคะทุกคน ว่าตอนทำกับข้าวอันนี้คือแบบ อาบเหงื่อต่างน้ำเลย บ่ไหว หิวข้าวก็หิวนะ แต่ต้องจัดการตัวเองก่อน ต้นหอมต้ม เอาต้นหอมมาต้มกินนะพี่น้อง หวานจ่วยๆ
ใช่ไงแกไปบอกมันทำไม แกก็มีอะไรไม่ได้นิดหน่อยก็บอกมันแล้ว